สวัสดีครับผมเองทัตสึวันนี้ผมจะมาแจ้งอะไรนิดหน่อยนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆแล้วคลิปล่าสุดที่ผมลงนี่ก็คือ 1 เดือนที่แล้ว ซึ่งผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาว่างในการลงคลิปอะนะ สาเหตุก็หลักๆคือ 3 ประการ 1 ผมต้องเรียน เพราะว่ามันเป็นเทอมสุดท้ายแล้วอะเนาะต้องสอบเข้าวิทยาลัย 2 มันค่อนข้างที่จะตันแล้วอะมันหมดไฟแล้วก็เลยแบบว่าอยากจะเปลี่ยนคอนเทนต์เป็นอย่างอื่น ก็เลยกำลังศึกษาคอนเทนต์อยู่ ว่าคอนเทนต์เนี้ยมันทำยังไง ซึ่งก็คงอีกนานแหละ แล้วก็สาเหตุที่ 3 ติดเกม ใช่ ผมติดเกม เพราะว่าผมก็เล่นเกมแนวยิงเนี่ย ไม่ได้ติดเกมนานแล้วสิ ก็เลยแบบว่า <laughs> เล่นเกมหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ ช่วงนี้มันเครียดก็เลย ไม่ได้มีเวลาลงคลิปมาก ก็คงอาจจะไม่ได้มาหลายวันเลย เพราะว่าน่าจะเป็นเดือนอีกแหละ <laughs> คงไม่ว่ากันนะ ซึ่งด้วยเหตุแบบนี้ ด้วย3เหตุที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิป ก็เลยจะทำการแบบว่างดลงคลิปชั่วคราว ก็อีกนานๆเลยกว่าจะได้เจอกันก็ <laughs> คงไม่ว่ากันหรอกมั้ง ใช่ไหมอะ ถ้าว่ากันก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ งั้นเรื่องที่ผมจะมาแจ้งก็มีเท่านี้ งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันจ้า อีกหลายเดือนต่อมา